สวัสดีครับ สงครามยูเครนนี้เข้าสู่วันที่ สองร้อยแปดสิบเก้า การปะทะกันก็จะอยู่ทางด้านตะวันออกของยูเครน แถวรอยต่อระหว่างแคว้นลูฮันสก์และก็โดเนตก็คือเมืองบาร์กมุต ลักษณะการต่อสู้นี้เป็นการยิงปืนใหญ่เข้าถล่มจากฝ่ายรัสเซีย ก็เพื่อหวังใช้กำลังภาคพื้นที่เข้ายึด แต่ว่าทางฝ่ายยูเครนก็มีกำลังต้านทานอยู่จำนวนหนึ่งไม่ยอมล่าถอย การที่รัสเซียจะใช้กำลังภาคพื้นมันก็ยาก เพราะว่าต้องเจอกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังและก็ยานเกราะรวมทั้งโดรนต่างๆของยูเครน แม้ว่าเมืองบาร์กมุตไม่ใช่ที่มั่นใหญ่ของยูเครน แต่ว่ารัสเซียก็ไม่สามารถเข้ามาหักได้ ซึ่งยูเครนสามารถต้านไว้ได้นานแล้ว อันนี้เท่าที่แอดมินติดตามข่าวนะครับ ทางรัสเซียต้องการยึดบาร์กมุตให้ได้ แล้วก็ประกาศว่าสามารถยึดได้นี่ไปแล้ว แต่ว่าความจริงก็ยังมีข่าวสู้กันอยู่ ก็แสดงว่ารัสเซียเนี่ยยังยึดไม่ได้ ความน่าสนใจเกิดขึ้นแล้วครับ เมื่อรัสเซียเนี่ยส่งรถถัง ที เก้าสิบ เอ็ม สองร้อย คัน เข้ามาทางภาคตะวันออกของยูเครน แน่นอนว่าส่วนหนึ่งต้องเอามาใช้ในเมืองบาร์กมุตแน่ๆ นั่นคือสิ่งที่ยูเครนนี้ต้องเตรียมรับมือ นอกจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังแล้วนะครับ สิ่งที่ยูเครนต้องการคือรถถัง และรถถังที่ยูเครนนี้อยากได้คือ เอ็ม หนึ่ง เอ Abrams แต่ว่ายังไม่มีการพิจารณาใดๆจากสหรัฐอเมริกา เหตุผลคือการใช้งานที่ยูเครนนี้ไม่คุ้นเคย แต่ก็มีข่าวว่าประเทศเช็กร่วมมือกับเนเธอร์แลนด์และก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยอัปเกรด ที เจ็ดสิบสอง บี เก้าสิบ คันให้กับยูเครน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายูเครนเนี่ยจะได้รับเมื่อไหร่ และการมาของ ที เก้าสิบ เอ็ม ของรัสเซีย มันมีความสำคัญทางยุทธวิธีนะครับ เพราะว่า ที เก้าสิบ เอ็ม ตามสเปคแล้ว มันได้เปรียบ ที เจ็ดสิบสอง บี แน่ๆ สหรัฐอเมริกาต้องพิจารณารับมือสหรัฐอเมริกาสนับสนุนให้เยอรมันส่งมอบรถถัง Leopard ทู ให้กับยูเครน ข่าวนี้เผยแพร่ทางสื่อของเยอรมันในวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกห้า นะครับ ที่ผ่านมามีแค่ข่าวว่าเยอรมันเนี่ยจะให้รถถัง Leopard แก่ยูเครน แต่มันก็เป็นแค่ข่าวเท่านั้น ข่าวนี้สหรัฐอเมริกากดดันเยอรมันมา โอกาสของยูเครนกับ Leopard ทู ก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ช่วงฤดูหนาวสภาพอากาศไม่เอื้อให้ใช้เครื่องบินหรือว่าโดรน เพราะว่ามีหิมะก็ต้องอาศัยรุกทางภาคพื้น รถถังจึงจำเป็นในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ที่ผ่านมายูเครนร้องขอรถถัง Leopard จากเยอรมนีมาตลอด แต่ว่าถูกปฏิเสธ ชื่อรถถังแอดมินออกเสียงว่า Leopard ตามสำเนียงของอังกฤษนะครับ แต่ถ้าใครออกเสียงเป็น Leopard หรือว่า Leopard อันนี้มันก็เป็นคันเดียวกันแล้วแต่ออกเสียงตามอัธยาศัย เมื่อสหรัฐอเมริกากดดันมาแบบนี้ ทางเยอรมันก็ยอมรับว่าท้ายที่สุดแล้วต้องส่ง Leopard ให้กับยูเครน อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากดดันเยอรมันล่ะครับ แล้วตัวเองเนี่ยไม่ส่งเอปามให้กับยูเครน สาเหตุก็น่ามาจากความง่ายในการฝึกการใช้งาน เพราะว่ารถถัง Leopard อยู่ใกล้กับยูเครนนี่มากกว่า การส่งมอบทำได้เร็วกว่าอันนี้ก็เป็นไปได้ที่สำคัญเนี่ยสหรัฐอเมริกาอยากให้เยอรมันรับผิดชอบสงครามยูเครนให้มากกว่านี้นะครับ จากข้อมูลนะครับเยอรมันสามารถจัดหาเลปเพิร์ดให้กับยูเครนได้ แปดสิบ คัน แล้วก็อีก สามสิบ คันใช้ในการฝึก ถามว่าเยอรมันมีเลปเพิร์ดทั้งหมดกี่คันในประเทศ เยอรมันมีรถถังเลปเพิร์ดทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า คันนะครับ อันนี้คือรวมเลปเพิร์ดทุกรุ่น ส่วนที่จะให้ยูเครนคือเลปเพิร์ดสองรุ่นแรกๆไม่ใช่รุ่นล่าสุด และรถถังเลปเพิร์ดมีใช้ในหลายประเทศนะครับ แอดมินสรุปว่ายูเครนเนี่ยได้เลปเพิร์ดแน่ๆเมื่อไหร่เท่านั้นเอง สิ่งที่หลายคนอยากรู้คือ แล้วถ้ารถถังเลปเพิร์ดเจอกับ ที เก้าสิบ เอ็ม เนี่ยจะเป็นอย่างไร เราไปดูสภาพกันหน่อยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาดูลูกเรือหรือว่าเจ้าหน้าที่เลปเพิร์ดนี่ใช้ สี่ คน เพราะว่าไม่มีการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ ส่วน ที เก้าสิบ เอ็ม นี่ใช้ สาม คน มีการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ ต่อมาเป็นน้ำหนักนะครับเลปเพิร์ดอยู่ที่ หกสิบแปด ตันกว่าๆส่วน ที เก้าสิบ เอ็ม เนี่ยอยู่แค่ สี่สิบหกจุดห้า ตัน หนักกว่าแน่นกว่าตามทฤษฎีนะครับ ต่อมาเป็นปืนหลักแล้วครับเลปเพิร์ดใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรมาตรฐาน NATO ส่วน ที เก้าสิบ เอ็ม ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร หนักกว่าแน่นกว่าใหญ่กว่าแล้วครับ ต่อมาเป็นลูกกระสุนครับเลปเพิร์ดมี สี่สิบสอง นัด ส่วน ที เก้าสิบ เอ็ม มี สี่สิบสาม นัด ต่อมาเป็นความเร็วสูงสุดเลปเพิร์ดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที เก้าสิบ เอ็ม อยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แม้ว่าจะมีน้ำหนักเบากว่าก็ตามนะครับ ต่อมาเป็นพิสัยการยิงเลปเพิร์ดอยู่ที่ ห้าพัน เมตร หรือว่า ห้า กิโลเมตร ส่วน ที เก้าสิบ เอ็ม ก็อยู่ที่เท่ากันนะครับ ห้าพัน เมตร หรือว่า ห้า กิโลเมตร แต่ว่าพิสัยของลูกปืนเนี่ยมันอยู่ที่แบบของลูกปืนด้วย ในภาพรวมแล้วนะครับ แม้ว่าเลปเพิร์ดเนี่ยจะหนักกว่า แต่ว่าดูคล่องกว่า ส่วนอุปกรณ์ ที เก้าสิบ เอ็ม จะดูทันสมัยกว่านิดๆ เพราะว่ายูเครนเนี่ยจะได้เลปเพิร์ดรุ่นแรกๆ ไม่ใช่รุ่นล่าสุด แต่ว่าเลปเพิร์ดก็มีเกราะที่ดีค่อนข้างสูสีกันถ้าปะทะ ถ้ายูเครนฝึกใช้งานเลปเพิร์ดคล่องก็จะได้เปรียบ แต่ว่าต้องใช้เวลานั่นคือความกังวลนะครับ ส่วนรัสเซียเนี่ยคุ้นชินกับ ที เก้าสิบ เอ็ม นี้อยู่แล้ว อันนี้ว่ากันด้วยรถถัง แต่ว่าในสนามรบมันมีปัจจัยหลายอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เราต้องคอยดูว่า ที เก้าสิบ เอ็ม ว่าแน่ๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ มันไม่ใช่รถถังเลปเพิร์ดอย่างเดียวที่รออยู่ ที เจ็ดสิบสอง บี ก็มา javelin ก็เหลือ เอลลอเหลือเฟือ Excalibur ไม่น่าพลาด และก็มีอีกเยอะที่ ที เก้าสิบ เอ็ม เนี่ยต้องเจอ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของ ที เก้าสิบ เอ็ม แล้วกันนะครับ คราวนี้รัสเซียไม่ง่าย เหมือนกับยึดแหลมไครเมียอีกแล้ว